ผบ.น่าสงสารที่สุดเหตุการณ์นั้น คนที่ร่วมวางแผนนะพี่ว่าต้องมีเพราะไม่มีอาวุธปืนจะเข้าไปได้อย่างไรถ้าเกลือไม่เป็นหนอนจริงๆถ้าเป็นเหตุการณ์จริงนะไม่มีนอกมีในเนี่ยวันนั้นไม่จบอย่างนี้หรอกครับเพราะเราต้องรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นรู้เรารู้แล้วเพราะธรรมชาติของตัวประกันเนี่ยยังไงก็ต้องบอกเรามา
สำหรับคดีนี้ที่สุดแล้วตำรวจได้ตัดสินใจวิสามัญเก้านักโทษชาวพม่าที่พยายามแหกคุก โดยมีผบ.เรือนจำโดนลูกหลงเสียชีวิตในเวลาต่อมา ส่วนเรื่องการสอบสวนเรื่องเกลือเป็นหนอนนั้น สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กรมราชทัณฑ์ได้มีคำสั่งที่ สองสองหนึ่งทับสองห้าสี่สี่ ให้ไล่ออกเจ้าหน้าที่อบรมฝึกวิชาชีพ หก เรือนจำสมุทรสาครคนหนึ่ง หลังจากตั้งคณะกรรมการสอบสวนและพบว่ามีส่วนพัวพันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะอาวุธปืนที่ผู้ต้องขังนำมาใช้ก่อการร้าย โดยนำเข้ามาผ่านสิ่งของที่ญาติผู้ต้องขังนำมาให้ นอกจากนี้ยังพบว่าเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวได้มีการโทรศัพท์ติดต่อกับคนภายนอกและในวันเกิดเหตุ ยังเป็นผู้ปลดเครื่องพันธนาการให้กลุ่มคนร้ายด้วย พฤติกรรมดังกล่าวเป็นผู้ประพฤติชั่วร้ายแรงตามมาตรา แปดสิบห้า วรรคสอง และมาตรา เก้าสิบแปด วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติข้าราชการพลเรือน จึงลงโทษไล่ออกจากราชการ และยังให้ดำเนินคดีอาญาในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบด้วย